วิถีชีวิตของคนทำนา มันก็ม่วนปะโถแล้ว แดดก็บ่ออก ฝนก็บ่ตก ดำนาจ้ะดำนา โอ๊ย ออนซอน <laughs> ออกมาตรวจงานตรวจถนนหนทาง มาพ้อเพิ่นเฮ็ดไร่ใส่นาวิถีชุมชน เอ่อ บ้านม่วงหมู่ที่ห้าจ้า พิกัด อบต.นาสวงเด้อ อุ๊ย น่าสนุกมากเลย แบบนี้ดินดีแรง บ่เจ็บมือ แล้วก็ไม่มีฝน แล้วก็ไม่มีแดด ทำทั้งวันก็ได้เลยอย่างงี้ เฮ็ดเวียกแต่น้อยน้อยก็ดำนาเก่งอยู่ ใหญ่มามันก้มบ่ลง มันเจ็บแอว ก็เลยเซา พู้นทางพู้นก็ไถตืดตืดอยู่พู้น ผู้ใดน้อนั่นน้อ <laughs> มีความสุขจังเลยค่ะ มีความสุขจังเลยดูเขาทำนากัน มันก็ดำนากันเนาะจ้ะเนาะ เราบ่ได้เฮ็ด เราก็หาเบิ่งเอา วิถีคนอีสานจ้ะ ทำไร่ทำนาปลูกข้าวกิน เลี้ยงปลากิน เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่อยากกินที่อยากทำ คือคนบ้านเรา คือคนไทย แผ่นดินไทยนี้อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ชุมชนของเราถ้ามีความสามัคคี มันก็เข้มแข็งจ้ะ เข้มแข็ง เรามีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวม เรามีศาสนาพุทธที่ให้เรา อ่า เดินทางสายกลาง เกรงกลัวต่อการทำบาปนะคะ และก็หมั่นทำบุญ และเราก็มีประเทศไทยที่มีบรรพบุรุษไทย สร้างอาณาจักรไทย ให้เข้มแข็งแข็งแรงจนถึงปัจจุบัน มีความสุขจังเลย โมเมนต์นี้ชอบมากเลย ชอบโมเมนต์นี้มากจังเลย ออกมาตรวจงานจ้ะ ออกมาตรวจคลองระบายน้ำ ก็เลยมาเจอพี่น้องเพิ่นดำนา ถ่ายคลิปไว้ชมหน่อย เอามาฝากทุกคนนะคะ